สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นเน้นวันละ3คู่ เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก 77 ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่จะมาจาก3ลีกในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนในเวลา ตี 2:30นะฮะไปดูซังเปาลีครับทีมอันดับ 15วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮอฟเฟนไฮม์ทีมอันดับ 13ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางซังเปาลีชนะ 2-0 นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ ซังเปาลีไม่มีชนะเลยนะครับเป็นการเสมอ 1 แพ้ 4 ครับเกมล่าสุดเสมอทางวูฟบวกนะครับส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเสมอทางไฮเดนไฮม์มา 1-1 นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ ซังเปาลีนี่ตรงกลางจะเป็นทางเอเลียสซาอัดนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโนอาไวท์ เฮาส์ครับส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์จะมีทางกิฟออบานตรงกลางและหน้าเป้าจะเป็นทางฮาริสทาบาโควิชครับก็ต้องบอกว่าซังเปาลีทีมท้ายตารางเหมือนกันแต่ว่า ฟอร์มผลงานต่างทางฮอฟเฟนไฮม์ราวกับฟ้ากับเหวนะ6เกมหลังสุดเนี่ยไม่มีชนะใครเลยนะส่วนทางฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยกำลังเข้าฝักครับไม่แพ้ใครมาสถิติมาตอนนี้4เกมติดแล้วนะครับตอนนี้หลุดจากโซน แดงโซนตกชั้นเนี่ยมา6แต้มแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้กำลังมั่นใจอย่างน้อยผมมองว่าพวกเขาไม่น่าจะบุกมาถึงแพ้ครับหรือ พวกเขามีสิทธิ์ดีพอจะบุกมาชนะซังเปาลีที่กำลังห่วยในตอนนี้เลยนะฮะ2-1ครับ คู่ที่2เราไปที่กาโชเซเรียอิตาลีกันในเวลา 2:45นะครับดูเจนัวครับทีมอันดับ12วันนี้จะเปิดบ้านเดียวทางเลเช่ทีมอันดับ16ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน0-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ เจนัวเนี่ยชนะ1เสมอ3แพ้1ครับเกมล่าสุดเสมอทางกายารี1-1ครับส่วนทางเลเช่ เสมอ2แพ้3ไม่มีชนะเลยนะครับเกมล่าสุดแพ้มิลาน 3-2 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเจนูนี่ตรงกลางมีฟาบิโอมิเรตินะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอันเดรียปีนามอนติส่วนทางเลเช่ตรงกลางเตเต้โมเรนเต้นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางนิโคล่าเคอร์สโตวิชครับก็ต้องบอกว่าเจนัวในบ้านถือว่าแข็งแกร่งนะครับไม่แพ้มา4เกมติดๆจุดเด่นคือความเหนียวแน่นและแพ้ยากนะครับส่วนทางเลเช่เกมเยือนไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะฮะ5เกมหลังสุดเดี๋ยวชนะแค่2นะฮะแล้วก็ แม่ดูผลงานภาพรวมแล้วก็ไม่ค่อยดีแถมต้องมาเยือนผมมองว่า เจนูยังไงก็ดูดีกว่าครับน่าจะดีพอจะเบียดได้เอาชนะเลเช่ได้1-0ครับ คู่สุดท้ายไปที่ลาลิก้าสเปนกันในเวลา 3:00นะครับไปดูลาสปามาสครับทีมระดับ19วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเดบาติโออาราเบสนะครับทีมระดับ18โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางอาราเบสชนะ 2-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ ลาสปามาสเนี่ยชนะเสมอ1แพ้4ไม่มีชนะเลยนะครับเกมล่าสุดแพ้เรอัลเบติสมา 1-0 ครับส่วนทางอาราเบสชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะบีอาร์เรียลมา 1-0 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับลาสปามาสนะครับจะมีทางอัตนันยานาไซนะฮะยังอยู่นะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางฟาบิโอซิลวาครับส่วนทางอาราเบสจะมีทางกิเก้กาเซียกับทางกาลอสมาตินในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าลาสปามาสแย่ต่อเนื่องนะครับแพ้มา7จาก9เกมหลังสุดนะครับ แล้วสภาพนี้ไว้ใจยากครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็เถอะส่วนทางอาราเบสเนี่ย ดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะครับเกมที่แล้วเนี่ยเหลือ19คนยังเอาชนะบีอาร์เรีย ได้นะฮะขยับเข้าใกล้โซนปลอดภัยเหลือแค่แต้มเดียวแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ในช่วงมั่นใจนะฮะมั่นใจอย่างนี้ผมมองว่าพวกเขามีโอกาสบุกจะมาเฉือน เอาชนะลาสปามาสได้ถึงบ้านเลยครับ 1-0 ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับซังเปาลีครับจะเปิดบ้านแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ 1-2 ครับคู่ที่2ที่กาโชเซเรียครับเจเนโนครับจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเลเช่ 1-0 ครับแล้วคู่สุดท้ายครับที่ลาลิกาสเปนลาสปามาสครับจะเปิดบ้านแพ้อาราเบส0-1ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พลักไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ